พรุ่งนี้ค่อยลงกลาง
ดูแอมใหม่สปอนของ LD Player เข้างงมาก ไอ้เหี้ยมัน กล้ามาเข้าของไอ้นี่เดิม
ทำไม LD มันไม่ดีเหรอ
ชอ LD ก็สบาย
แบบไม่ใช่ไปถึงแบบ งงเลย LD Player เหี้ยมาเข้าสปอนไอ้นี่เลยวะ ไม่ใช่ของไม่ดี
ดีบัฟ ดีบัฟให้แป๊บนึงเอ้าไอ้เหี้ยลืมใส่บัฟในช่อง
เรือใหญ่ยังตามมาถึงนี่เลย ช่องมันติดตามเยอะ
ดีบัฟแป๊บนึงโอ้ย ผมอยู่ในผมอยู่นอกเอ่ย
เออ พี่อยู่นอกดีกว่าพี่อยู่ไหน
Are you sure?
คิวเล่นอะไรอ่ะแท้งเหรอ
พี่ไม่ค่อยได้อยู่นอกอ่ะถ้าพี่อยู่นอกพี่จะโลก <laughs> มันก็อยู่ได้แหละแต่ไม่ค่อยได้อยู่ไงประเด็นคืออยู่ในจนชินแล้วอะ
เอ
safety เลย safety ปุ๊บเราเริ่มเลย
หนึ่งค่ะหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพี่โน้ตเอ้ยพี่โน้ตใช่ไหมพี่โน้ตออกไปหายืนหน่อยพี่ ผมมองไม่เห็นพี่เลย
โอเคเริ่มเลยนะ safety safety ปุ๊บ safety เป็นสัญญาณของการเริ่มต้น
พี่โน้ตครับยืน safety นะครับ
ผมเห็นพี่นันมาแล้วใน Discord แวบๆชื่อมาแล้ว
ไปเก็บเลย
ก็ใช้ skill อะไรอ่ะ
ห้องธนาธรไม่ได้ล็อก
สายแทงอะแทงหรือพ่น
ห้องธนาธรไม่ได้ล็อกพี่ท็อป
พ่นเหรอ
ไม่ได้ล็อก ไม่ใช่ห้องวอพี่
ก็ใช้พ่น
ทำไมจะเข้าไม่ได้เข้าได้
จะได้ไม่
ห้องธนาธรไม่ต้องมีโลก็เข้าได้พี่
พ่นไฟครับพ่นไฟพ่นไฟพ่นน้ำ
เข้าได้เข้าได้ ให้นางเข้ามาเลย
ปิดพวกนี้พ่น
หัวเสียงตัดนะ
อะไรเอ่ย
พร้อมแล้วใช่ไหม
ไหนไหมครับ ตอนนี้การจะอยู่บนยากอยู่เพราะพี่เต้อยู่ถูกไหม
เริ่มไหมนะ
กลัวเดี๋ยวคาสีมาแม่งมีรูนเพิ่มมีเฟืองเพิ่มไปกดอีก
ไป เริ่ม
แล้วมันจะได้เฟือง
ตีเลยเบิร์ดเลยเบิร์ดเลยเบิร์ดเลย จะเอาชนกงชนแก้วอะไรบอกนะครับ เวลาให้นะ
2 ชั่วโมง
สุดไอคิวตาย
จบจะสลับจอไปกดวาง safety แม่งล้ม
ทำไมไอคิวตายล่ะไอคิว
ตายก็
ตายอีกแล้ว
ไป
โอ้ย ขาแข้งอ่อนเหลือเกิน
สวยครับ หน้ามารุดรักษาที่หนึ่งว่ะ ไม่ทำอะไรเลยนอกจากปั๊มฮิว
ต้องมีมาเอ็กคิวตายไปสอง
ไปชั้นสี่เลยครับ
ต่อ
ชั้นสี่ชนแก้วใช่ไหม
ผมเอาพระผมไปแอบได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวมันติดวงแดง
กลัวมันเป็นภาระชาวบ้านก็เอาไปหลบก่อน11คน
เอาไปไกลๆ
พิวเล่นพ้าเหรอวะ
โอ้โหพี่ระดับนี้แล้วระวังตกงานนะพูดเลย
มา30 รอบพลาด9 รอบนะ
เดี๋ยว
<laughs> เอามาตามผิดตัว
เออ
เริ่มแล้ว
ตั้งไว้ให้แล้ว
แกล้งพระ <laughs> ไม่ทงไม่ถามว่าพร้อมหรือยังรอบเนี้ย มีคนเป็นงานเยอะรอบเนี้ยลบแดงแป๊ดเลยวิ่งออกจากเพื่อนโอ้โหนิ่งสนิทนิ่งแบบไม่ขยับใครนะ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
โอ้ my god
Why you do that
อ่ะบอสหายบอสหาย
ทำไมไม่มีแก้วให้พี่เลยเนี่ย
โบกขึ้นก่อนโบกขึ้นก่อน
แป๊บนึงพี่
พระสองไม่มีแก้วเลยครับ
พาสามทำไมพาไม่ชนแก้วทำไมพาไม่ชนแก้วพี่โอ๊ตลง
โดน2 รอบติดเลย
นะ
โอลาให้โอลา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 
บอสไม่ตามเลย โพโวก็ไม่มีการติดตามแดงสิ้น59แล้วโอ้ใจเย็น
บอลไม่มูฟอะเอา
ทะลุ 60ไปแล้ว บอสแม่งไม่ขยับกลับตรงกลางด้วยกูจะงงมากเลยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
จับแล้วจับมาเลยดึงมาเลย
มีการบั๊กมาอยู่ข้างๆด้วยดึงละ คืออัด damage จนบอสไม่เดินแล้วตอนเนี้ย ดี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  <laughs> อัดเข้าไป
ชนแก้วหมดแล้วชนแก้วหมดแล้ว สวยงาม ไม่เอา
โอ้ย
สวยงาม
งั้น
อีก
เดี๋ยวกลาง 3-4 นะงั้นเดี๋ยวเซตเลยนะในทีมในดิสนี่แหละมีใครบ้างที่ส่ง damage test มาแล้ว พระก็เป็นพี่โอ๊ตกับน้องพิวแล้วกันถ้างั้นครบเลยอยู่กันครบอย่างนี้เลย พระ 2
นี่พาโหด ระวังตกงานนะพี่โอ๊ตระวังตกงาน
ห้าวดีแล้ว
ระวังตกงาน ไม่อยากจะจริงเราก็จะบอกว่าระวังตกงานอ่ะ
เอลอ่ะ ที่เก็บบอสว่ะ
เอาเลยเนี่ย นี่ไงเล่นปั๊มคิวไว้ก่อนไม่สนใจยืนอ่ะ
อืม
ผมเกลียดท่าเต้นแดนท่านี้มากเลยพี่
ไป ลีฟ
มันต้องกางขา
ท่าแหกขานะ
ดูท่าเต้นมันสิ
ท่าแหกขา
โคตรน่าเกลียด
เต้นเต้นเต้นท่าเต้น
แล้วยิ่งชุดใส่กระโปรงนะพี่น่าเกลียดกว่านี้
เต้นมันท่าเต้นฮูลูเลย แล้วก็จะต้อง safety ไปกลางใช่ไหม
อ่ะเอาหมดหรือยังเอาใครยังไม่ออกมาพาตามเข้าไปเลย ออกมาเร็ว
พี่โน้ตพี่โน้ต พี่โน้ตออกมา
มีคนไม่ออกอ่ะตะกี้นี้เอาใหม่เอาใหม่
ยิ่งระบบยังไง
จะดันเลือด200,000ง่ายมากเลยนะอันนี้ของไม่มีอะไรเลือดยัง180,000แล้วเลย
อืม
จาก250,000ขึ้นไปจะเริ่มยากอยู่
อืม ใช่อ่ะ
ใช่พี่ถามพี่โอดูดิ
อะไรนะ
หลังจาก250,000ไปดันยากไหม
เออยากว่า
เดี๋ยวผมต้องฝึกทำกระทาฮิวก่อนขายกินไปแล้ว
ตีเองพี่ทำมันเลย
ขายกินไปแล้วพี่อันตีเองอ่ะ
สองอันเลยเหรอ
อันเดียวอันเดียวมีแค่อันเดียว
บอก แล้วให้เอาไปจำนำก่อน
มันมีคนแย่งดึงไง ให้ตาแฮมไปแย่งดึงมันก็ไม่ได้
ขนาดกูดึงทั้งสองอันยังไม่ได้
เออที่การหมายาไม่ได้เอาไปรวมกับค่าการสถานะทั่วไป มันขึ้นเป็นซีซีข้างล่าง
เอาเหรอดีว่ะ ก็คือการทุกอันนั้นนะ
มันขึ้นเป็นซีซีอะไรสักอย่างอ่านกัน
หลบเลยครับหลบเลยให้พี่ก๊อฟลากไปเลย เดี๋ยวไปตีพุ่มตามตายกัน ไม่ไงเดี๋ยวมอนตายเดี๋ยวมอนตายเดี๋ยวมอนตายใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมอนตาย
ตีเสาก่อนนะจ๊ะ
ขวาขวา
เออมันเขียนเป็นซีซี effect list
อืม มีพิษแรง
25%อยู่แถวล่างสุดแต่มันไม่ได้มารวมข้างบน
ไปตายนะเฮ้ย
ไอคิวไอคิวไอคิว
เอ็กคิว
ไอคิวบอกบางไอคิวให้ตามผมไม่ได้พี่น็อต
เมื่อผมเอาเดินตามพี่โน้ตอยู่
เดินตามผมสิเดินตามแทงทำไม หรือว่าเอคิวขาอ่อน
อย่างน้อยต้องเป็นมันสี่ศพอ่ะเพราะว่าแทงต้องลากขึ้นเสาใช่ไหมล่ะ
เออ
ลืมจริงๆน่าจะเอาตามคนอื่นมือไวไปหน่อย
แล้วมันเป็นจูอะไรเนี่ย
<laughs> น่ารัก
ไม่ต้องติดตัวฮิวเสานะครับฮิวเสามันไม่ฮิวละ ช่วงนี้มัน ประท้วงโควิดอยู่ มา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  เดี๋ยวเอา warp ออกก่อน ไป memo ไว้ด้วยนะ
เซฟไปไหนมา
พิวแม่ง
หน้าหอ
วาพอเทลใส่เพื่อนด่านะ
คนลั่นแก้ว ปึ้มเรียบร้อยหายหมดตี้เลย
ไปโผล่พอนเทล่าแค่
ตี้อะ
เวนตีตีอยู่
รถไฟเลย ละลาย
กำลังลงอยู่ดีปุ๊บก็เขาพอไล่พอ
ปึ๊บ
เอ้
เทล่าคน
ยจุ้งเลยนะ ยุ่งเลยนะ
แล้วฟิวก็จะออฟไลน์ไปเลย
ไวครับทันฉับไวทันใจครับ
แต่รู้สึกนอนเริ่มจะติดแล้วเดี๋ยววันนี้จะนอนลืมซะหน่อย
ทั้งไอดีมีเงินไม่ถึง M นะพิว โคตรจน
ตัวหลังผมมีเงินอยู่12,000พี่
สินชานก็ไม่มี
เป็นช้างมีนิดหน่อย
ไม่มีเดชาแต่ได้การ์ดบอลแล้วนะผมว่าโอเคแล้ว
บวกไงพอดูแล้วดวงเริ่มไม่มาแล้วไม่ใช่แล้ว ซื้อหมายายจะส่งเลย
พี่พุทธบอก พี่พุทธบอกมี30,000
ถอดเป็นชาทั้งตัวซื้อหมายายที่
โอ้ยเชี่ยระเบิด
มันจะ
แต่ได้สี่คนเลย
สู้ ชิบหายแตก
คือ
เพลินไปหน่อย ระเบิดอีกแล้ว
ระเบิดมัน เดี๋ยวครับ
เกาะมันก็ราคาถูกนะพุทธโอ้ ราคากำลังตก
อย่าไปชุบเอ็กคิวเลยมันตายรัวๆเลย
เลเซอร์แผง
ซ้ายขวาหน้าหลังครับ
ขวา เกือบตายเลย
ผมมองไม่เห็นบอลเลเซอร์เมื่อกี้ ดีบัฟให้แล้วระวังวงระเบิด
พิวชนแก้วพิวชนแก้ว
อย่าชนทำไมแล้ว เลเซอร์ข้างบนครับเลเซอร์ข้างบน
ทำไมมันตัดไม่ขาดล่ะ
บน ระเบิด
แล้วสองก็ชนแก้ว
<laughs> วิ่งตัดก็ไม่ขาด
ชนทำไมเนี่ยฉันถึงจะชอบ ปั๊มฮิวได้อย่างเดียวอ่ะ พี่เดียวิ่งหลบระเบิดไป ตีกาวิตี้หน่อยครับพี่เอระวังระเบิดนะเลเซอร์แผง
อ้ายระเบิด
ไม่ตายพี่ไม่ตาย
อ๋อ
ระเบิดเลเซอร์แผงอะไรมันที่ไม่ตาย ที่เป็น
พรุ่งนี้เดี๋ยวผมเอาแมวมาลงเอาแมวก้อนไงมาลง
อ่ะยังไม่ลงเหรอ
ยัง ผมอยากเล่นแมวพรุ่งนี้พอดี เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นแมว
ไม่เอาก๊อตไงมาลงเลยพิวเอาตัวพิวมาลงทำไม
นะ
<laughs> เราอยากเล่นพระ
ใช่อยากเล่นวันนี้อยากเล่นพระ
โอ้ยเลเซอร์บนวิ่งหนีก่อน
วันนี้อยากเล่นพระไงพรุ่งนี้ก็ ค่อยเล่นแมว
เออไม่ต้องชุบไอคิวมันปล่อยมันนอนไป
ชุบให้ด้วยนะ
ปล่อยมันไปเปิงเจมไม่ต้องชุบ
รวยบ้านรวย
บัตรรวย อ่ะงั้นชุบมา
เงินเหลือ20,000 เมตรอะ
ซื้อเลยแย่
เราเล่นไม่ถึงหรอกมีแค่1,000 เมตรเอง
แย่งกุญแจเขาไม่ทันสักดอก <laughs> ให้ตายเหอะเฮ้ยนี่ไงดอกนึง อันนี้ไม่มีใครแย่ง อันนี้ทันอันนี้ทัน
ไปร้านเมตรเดี๋ยวผมมาตัวก๊อตไงมาลงด้วย
ขวาล่างโอ้โหสองดอกเลยเอาเลยใครเก็บเก็บเลยผมเก็บไม่ได้แล้วเก็บไปแล้ว
เอายังไม่ทัน
จบแล้ว มา พิวตั้งตี้ใหม่พี่ตั้งตี้ใหม่แล้วเดี๋ยวเรามาผูกกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเซตทีมใหม่ อีกครั้ง ขอบคุณครับ
ครับ